การตื่นรู้คือเข็มสั้นนำทาง สู่จิตวิญญาณเบิกบานสดใสดนตรีคลื่นความถี่ปรับสมดุลใจ วางตัวตนไว้ ล้อมรวมเป็นหนึ่งเดียว
ควอนตัมอัปเกรด คู่มือการอยู่รอดในยุคที่ม่านมิติบางเบาลง เคยไหมครับ ที่รู้สึกว่าร่างกายและจิตใจของคุณกำลังถูกรีเซ็ตใหม่ทั้งหมด ความรู้สึกที่ทั้งเหนื่อยล้าและตื่นตัวในเวลาเดียวกัน ความฝันที่ชัดเจนราวกับภาพยนตร์ หรือคำถามสำคัญเกี่ยวกับชีวิตที่ผุดขึ้นมาในใจอย่างไม่หยุดหย่อน หากคุณกำลังเผชิญกับคลื่นแห่งความเปลี่ยนแปลงที่ถาโถมเข้ามาอย่างเข้มข้นนี้ โปรดจงรับรู้และเฉลิมฉลอง เพราะท่านคือหนึ่งในดวงวิญญาณผู้กล้าหาญที่กำลังเดินทางผ่านหนึ่งในช่วงเวลาที่ทรงพลังที่สุด ในประวัติศาสตร์ของการตื่นรู้แห่งดาวเคราะห์ดวงนี้ ขณะที่โลกกำลังเปลี่ยนผ่านสู่มิติที่ 5 อย่างเต็มรูปแบบ ม่านกั้นระหว่างมิติที่เคยหนาทึบกำลังบางเบาและสลายไป ความเปลี่ยนแปลงนี้คือการขยายตัวของจิตสำนึกของเรา ซึ่งเป็นสิ่งจำเป็นอย่างยิ่งยวดในการปรับตัวเข้าสู่มิติใหม่ ที่สั่นสะเทือนด้วยความถี่ที่สูงขึ้น และในการเดินทางครั้งนี้ กระบวนทัศน์เก่าๆ และระบบความเชื่อจอมปลอมจึงจำเป็นต้องพังทลายลง เพื่อเปิดทางให้มุมมองที่สูงกว่า และนวัตกรรมใหม่ๆ ที่สอดคล้องกับพลังงานของโลกใหม่ ได้ถือกำเนิดขึ้น บทความนี้คือคู่มือสำหรับท่าน คือเสียงยืนยันว่าทุกสิ่งที่คุณกำลังประสบอยู่นั้นเป็นเรื่องจริง และคือแนวทางที่จะช่วยให้คุณเดินทางผ่านพายุแห่งความเปลี่ยนแปลงนี้ ไปสู่ตัวตนที่สูงกว่าได้อย่างสง่างาม และเปี่ยมด้วยความเข้าใจ เบื้องหลังความเข้มข้น เมื่อร่างกายต้องอัปเกรดเพื่อรองรับแสงสว่าง การเดินทางครั้งนี้ไม่ใช่แค่การเปลี่ยนแปลงทางความคิด แต่มันคือการอัปเกรดทางชีวภาพอย่างแท้จริง ร่างกายของคุณกำลังถูกปรับเปลี่ยนโครงสร้างในระดับเซลล์และ DNA เพื่อให้สามารถรองรับและถือครองคลื่นความถี่แห่งแสงสว่างที่สูงขึ้นได้ และกระบวนการดาวน์โหลดข้อมูลแสงชุดใหม่นี้เอง คือที่มาของอาการแห่งการตื่นรู้ หรือ Ascension Symptoms ที่พวกเราหลายคนกำลังเผชิญ อาการทางกายภาพ คุณอาจจะนอนลงอย่างมาก อาจจะเพียง 3-5 ชั่วโมง แต่กลับตื่นขึ้นมาด้วยพลังงานที่เต็มเปี่ยมและพร้อมที่จะสร้างสรรค์ นี่คือสัญญาณว่าร่างกายของคุณกำลังรับพลังงานโดยตรงจากดวงอาทิตย์ใจกลาง แทนการชาร์จแบตเตอรี่ ผ่านการนอนหลับแบบเดิมๆ ความอยากอาหารที่เปลี่ยนไป ร่างกายอาจจะเรียกร้องน้ำตาลหรือคาร์โบไฮเดรตเพื่อใช้เป็นเชื้อเพลิงด่วน ในกระบวนการเปลี่ยนแปลงภายในที่เข้มข้น หรือเพื่อเยียวยาร่างแห่งความเจ็บปวด หรือ pain body ที่กำลังถูกกระตุ้นด้วยแสงความถี่ที่สูงขึ้น อาการทางระบบประสาท ความรู้สึกชาวาบ เหมือนมีไฟช็อตเบาๆตามร่างกาย อาการมึนงง ปวดศีรษะ หรือแม้แต่คลื่นไส้ ทั้งหมดนี้คือสัญญาณว่าระบบประสาทของคุณกำลังเดินสายไฟใหม่ เพื่อรองรับข้อมูลแสงในปริมาณมหาศาล อาการทางจิตใจและอารมณ์ ความฝันที่ชัดเจนและแปลกประหลาด จิตสำนึกของคุณกำลังทำงานอย่างหนัก เพื่อชำระล้างข้อมูล ความเชื่อและบาดแผลเก่าที่ถูกเก็บซ่อนไว้ ความฝันคือหนึ่งในเครื่องมือที่ทรงพลังที่สุดในกระบวนการนี้ ความรู้สึกก้ำกึ่งและหลงทาง คุณอาจจะรู้สึกเหมือนกำลังล่องลอยอยู่ระหว่างสองโลก ไม่ได้อยู่ที่นี่ก็ไม่ได้อยู่ที่นั่น หรือรู้สึกว่าไม่มีอะไรที่คุ้นเคยเหมือนเดิมอีกต่อไป นี่คือสภาวะที่คุณกำลังถอนสมอออกจากเส้นเวลาเก่าของมิติที่ 3 และกำลังปรับเทียบตัวเองเข้าสู่มิติที่ 5 คำถามที่ผุดขึ้นมาจากดวงวิญญาณ คำถามใหญ่ๆเกี่ยวกับชีวิตจะเริ่มดังขึ้นในใจของคุณ ฉันต้องการอะไรในชีวิตกันแน่ ฉันมาที่นี่เพื่ออะไร บ้านที่แท้จริงของฉันอยู่ที่ไหน นี่ไม่ใช่สัญญาณของความสับสน แต่เป็นเสียงเรียกของตัวตนที่สูงกว่าของคุณ ที่กำลังกระตุ้นให้คุณหันกลับมาสู่เส้นทาง แห่งเจตนาจำนงที่แท้จริงของคุณ คุณไม่ได้กำลังสูญเสียตัวตน คุณแค่กำลังสูญเสียชิ้นส่วน ที่ไม่เคยเป็นตัวตนที่แท้จริงของคุณมาตั้งแต่แรก ศิลปะของการเป็นคนใหม่ เมื่อทุกสิ่งไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป การเดินทางครั้งนี้จะเปลี่ยนแปลงทุกมิติของชีวิตคุณ และนี่คือสิ่งที่คุณอาจกำลังสังเกตเห็น
1. คุณโหยหาความนิ่งมากกว่าการกระตุ้น โลกภายนอกที่เคยดูน่าสนุกและน่าตื่นเต้น อาจเริ่มให้ความรู้สึกเหมือนเป็นเสียงรบกวน นั่นเพราะสมองของคุณกำลังเปลี่ยนแปลงทางเคมี การหลั่งสารโดปามีน หรือสารแห่งความสุข จากการกระตุ้นภายนอกไม่ได้ให้ผลเหมือนเดิมอีกต่อไป ความสุขที่แท้จริงของคุณในตอนนี้กลับมาจากความสงบและความเงียบภายใน 2. คุณกลายเป็นแม่เหล็กแทนที่จะเป็นผู้ไล่ล่า คุณจะเริ่มรู้สึกเหนื่อยหน่ายกับการพยายามพิสูจน์ตัวเอง การวิ่งไล่ตามเป้าหมาย หรือการทำให้คนอื่นพอใจ พลังงานของคุณกำลังเปลี่ยนจากการไล่ล่าไปสู่การดึงดูด คุณจะค้นพบว่าเมื่อคุณเพียงแค่เป็นตัวของตัวเองอย่างแท้จริง สิ่งที่ใช่และคนที่ใช่จะถูกดึงดูดเข้ามาในชีวิตคุณเองโดยไม่ต้องใช้ความพยายาม 3. ความสัมพันธ์เก่าๆเริ่มจางหายไป คุณอาจรู้สึกแปลกแยกจากเพื่อนฝูง หรือคนในครอบครัวที่คุณเคยสนิทสนม คนจากอดีตอาจจะค่อยๆหายไปจากชีวิต หรือเมื่อได้พบเจอกันอีกครั้ง กลับให้ความรู้สึกเหมือนเป็นคนแปลกหน้า อย่าได้รู้สึกผิด นี่เป็นเรื่องปกติอย่างยิ่ง มันเป็นเพียงสัญญาณว่า เส้นเวลาหรือคลื่นความถี่ของคุณไม่สอดคล้องกับพวกเขาอีกต่อไปแล้ว 4. คุณรู้โดยไม่ต้องพยายาม คุณจะเริ่มสังเกตเห็นความบังเอิญที่จงใจบ่อยขึ้นอย่างน่าประหลาด ไม่ว่าจะเป็นการเห็นตัวเลขซ้ำๆ การได้รับข้อความที่ตรงกับใจ หรือการเจอคนที่ใช่ในเวลาที่เหมาะสม สัญชาตญาณของคุณกำลังเฉียบคมขึ้น และจักรวาลกำลังสื่อสารกับคุณโดยตรง บททดสอบสุดท้าย ความปลอดภัยของระบบประสาท มีผู้แสวงหาจำนวนมาก ที่รู้ว่าตนเองคู่ควรกับสิ่งที่ดีกว่า แต่กลับยังไม่สามารถสร้างมันให้เกิดขึ้นจริงได้ พวกเขาไม่ได้ติดอยู่ที่ความเชื่อไม่มากพอ แต่พวกเขามักจะติดอยู่ที่ ระบบประสาทของพวกเขายังไม่รู้สึกปลอดภัยพอที่จะรองรับสิ่งนั้น หากจิตใต้สำนึกของคุณยังคงเชื่อว่าความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่มาพร้อมกับอันตราย หรือความรักที่ลึกซึ้งนำมาซึ่งความเจ็บปวด ระบบประสาทของคุณจะทำการสกัดกั้นสิ่งดีๆเหล่านั้นไม่ให้เข้ามาในชีวิตเพื่อปกป้องคุณ ดังนั้นภารกิจที่สำคัญที่สุดในตอนนี้ คือการสอนให้ร่างกายและระบบประสาทของคุณรู้ว่า การรับความสุขและความอุดมสมบูรณ์นั้นปลอดภัย 1. จงทำในสิ่งที่ทำให้คุณรู้สึกปลอดภัย ไม่ว่าจะเป็นการอยู่ในที่เงียบๆ การเดินในธรรมชาติ หรือการอยู่กับคนที่คุณไว้ใจ 2. จงทำน้อยลงแต่รับให้มากขึ้น เมื่อร่างกายของคุณรู้สึกปลอดภัย มันจะหยุดใช้พลังงานไปกับการป้องกันตัว และจะเปิดรับพรจากจักรวาลได้อย่างเต็มที่ คุณจะพบว่าคุณทำงานน้อยลง แต่กลับได้ผลลัพธ์มากขึ้นอย่างน่าอัศจรรย์ การเดินทางครั้งนี้ คือการเปลี่ยนผ่านอันงดงาม จากตัวตนที่ถูกสร้างขึ้นจากความกลัว ไปสู่ตัวตนที่เป็นแสงสว่างและความรักอย่างแท้จริง มันคือการกลับคืนสู่สภาวะดั้งเดิมที่คุณตั้งใจจะเป็นมาโดยตลอด จงโอบมอบทุกอาการ จงไว้ใจทุกการเปลี่ยนแปลง และจงอ่อนโยนกับตัวเองให้มากที่สุด คุณไม่ได้เดินหลงทาง คุณแค่กำลังเดินอยู่บนเส้นทางที่มองไม่เห็นด้วยตา แต่สัมผัสได้อย่างชัดเจนด้วยหัวใจ และคุณไม่ได้เดินอยู่เพียงลำพัง เป็นอย่างไรบ้างครับเพื่อนๆ จากอาการและการเปลี่ยนแปลงทั้งหมดที่ได้กล่าวมานี้ มีข้อไหนที่สั่นสะเทือนและตรงกับประสบการณ์ของคุณในช่วงนี้มากที่สุด แล้วคุณมีวิธีใดในการโอบอุ้ม และประคองตัวเองที่อยากจะแบ่งปันกับเพื่อนๆนักรบแห่งแสงคนอื่นๆ บ้างไหมครับ
ขอบคุณจากหัวใจสำหรับทุกการรับฟังและการติดตามจนจบการแบ่งปันในครั้งนี้ พลังงานดีๆ ที่ทุกคนส่งให้ผ่านการสนับสนุนในทุกรูปแบบ คือสิ่งที่หล่อเลี้ยงช่องของเราเสมอมาจริง ๆ ครับ หากมีคำถามหรือแง่คิดที่อยากแบ่งปัน สามารถพิมพ์ไว้ในช่องคอมเมนต์ได้เลยนะครับ และสำหรับผู้ที่จะร่วมสนับสนุนการเดินทางนี้ต่อไป สามารถดูช่องทางต่างๆ ได้ในคำอธิบายใต้คลิปเลยนะครับ ขอให้ทุกวันเป็นวันที่ดีนะครับ
สวัสดีขอต้อนรับสู่มิติที่ซ่อนเร้น Fifth Elements คือเพื่อนแท้ของฉัน